แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยาม
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ตั้งอยู่ที่ถนนสุรศักดิ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วิสัยทัศน์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี วัฒนธรรมสร้างคนดี สร้างสังคมดี สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพื่อเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน อำนาจหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด 1. ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตัวแทนกระทรวงวัฒนธรรม ในส่วนภูมิภาค ประสานและสนับสนุนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ในเขตพื้นที่จังหวัดและกลุ่มจังหวัด 2. ส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้และแหล่งเรียนรู้ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม 3. ดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเบี่ยงเบนทางวัฒนธรรม โดยประสานงานหรือร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน 4. จัดทำยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมในจังหวัดและกลุ่มจังหวัด 5. ส่งเสริม สนับสนุน และประสานการดำเนินงานของสภาวัฒนธรรมจังหวัด อำเภอ และตำบล 6. ปฏิบัติงานและให้คำปรึกษา แนะนำ เกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานในเขตพื้นที่จังหวัดและกลุ่มจังหวัด 7. ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย โครงสร้างการแบ่งงานของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด แบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม 1 ฝ่าย ดังนี้ 1. กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม 2. กลุ่มส่งเสริมศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม 3. ฝ่ายบริหารทั่วไป 4. กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่ 12 อุบลราชธานี 5. กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน 6. กลุ่มกิจการพิเศษ โดยมีนายอุทัยพลพวก วัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้บริหารองค์กร ทิศทางการขับเคลื่อนภารกิจสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี โครงการและกิจกรรมที่โดดเด่น 1. ขับเคลื่อนแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 2. โครงการสืบสานประเพณีทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรม ปีที่ 11 จังหวัดอุบลราชธานี 3. โครงการเฉลิมฉลองครบรอบ 150 ปีชาตกาลพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต เนื่องในโอกาสที่ได้รับยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ 4. โครงการจัดงานสัปดาห์มาฆบูชาอาเซียนสานสัมพันธไมตรีในมิติพระพุทธศาสนา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 5. โครงการชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร โดยการนำพลังบวรมาใช้ในการแก้ไขปัญหาพัฒนาชุมชน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 6. พิธีบวงสรวงและสดุดีวีรกรรม พระปทุมวรราชสุริยวงศ์ หรือเจ้าคำผง 7. โครงการเทศกาลศิลปะร่วมสมัยลุ่มแม่น้ำโขง ณ จังหวัดอุบลราชธานี 8. โครงการตามรอยศาสตร์พระราชา ส่งต่อกำลังใจ ร่วมสร้างอัตลักษณ์ไทยมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูล